อ่าใช่เมื่อกี้เขาได้เคสมาใช่ไหมซื้อเคสมาร้อยนึงแล้วเขาเดินผ่านมา เขาเจอเคส น่ารักมากเลย อ่าตอนนี้อยู่ที่จตุจักรนะคะ วันนี้วันนี้เรามีเออภารกิจคือเราจะมาซื้อรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าทำงานกับ รองเท้าใส่เที่ยวคู่หนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปเดินตามหาร้านรองเท้าที่อยากได้ดีกว่า
นี้นะคะสดชื่นหวานนะคะแบบนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอร้านรองเท้าที่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวตอนเนี้ยเดินมาถึงหน้าตึกแดงแล้ว เดี๋ยวจะไปดูในตึกแดงเผื่อมีรองเท้าที่ถูกใจนะคะ ก็เผื่อได้อย่างอื่นด้วย ข้ามฟากมาได้แล้ว ร้อนมาก อ๋อ อ่าใช่เมื่อกี้เขาได้เคสมาใช่ไหมซื้อเคสมาร้อยนึงแล้วเขาเดินผ่านมา เขาเจอเคส น่ารักมากเลยแต่ว่าซื้อมาแล้ว ทำไมไม่เดินต่ออีกนิดนะ น่ารักไหม เอาคู่นี้ค่ะ ได้ของครบแล้วรองเท้าได้แล้วนะคะ แล้วเราเราก็ได้รองเท้าแล้ว เย้ เริ่มหิวแล้วตอนเนี้ย กลับกันดีกว่า